เรามาทำต้มยำทะเลน้ำใสกินกันครับ สูตรนี้ใส่ใบกะเพราหอมอร่อย เริ่มจากซุปก้อน 1 ก้อนใส่ลงไปในน้ำเดือด ข่าหั่นชิ้น 20 กรัม ตะไคร้ซอย 2 ต้น ใบมะกรูดฉีก 5 ใบครับ หอมแดงบด 5 หัว มะเขือเทศ 1 ลูกหั่นชิ้นไว้ครับ เห็ดฟาง 100 กรัม ผ่ากลางล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ พริกจินดาแดง 10 เม็ด บุบให้แตกหรือโขลกให้ละเอียดก็ได้ตามชอบครับ จากนั้นตั้งให้ทุกอย่างสุกดีครับ ใส่กุ้งขาวลงไป 7 ตัว กุ้งขาวแกะเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกให้เรียบร้อยครับ ตามด้วยปลาหมึก 3 ตัวครับ ผ่าล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเช่นกัน ใช้ไฟแรงในการต้มรอสักครู่หนึ่ง พอน้ำเริ่มเดือดขึ้นมาอีกรอบปรุงรสด้วยเกลือป่นครับ น้ำปลาครับ จากนั้นช้อนฟองออกเล็กน้อยครับ ตอนนี้ทุกอย่างสุกดีใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับ รอจนใบกะเพราโดนความร้อนมีกลิ่นหอมสักครู่หนึ่งก่อนครับ นี่นะครับ พอได้แบบนี้แล้วปิดไฟปรุงรสด้วยน้ำมะนาวอีกครั้งหนึ่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูต้มยำทะเลน้ำใสใส่ใบกะเพราง่ายๆ หอมอร่อยรสชาติจัดจ้าน อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำทานกันดูครับ ใครอยากให้แอดมินทำเมนูอะไรในคลิปหน้า คอมเมนต์บอกกันครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับ